สบายดีทุกคน มื้อนี้บ่าวเขียวจะนำพาทุกคนมาเที่ยวชมสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญและมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ และเป็นเอกลักษณ์ของชาวลาว โดยเฉพาะแม่นชาวนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะ นั่นก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั่นเอง จุดที่บ่าวเขียวยืนอยู่นี่ก็จะเป็นเดินพระธาตุหลวงเป็นลานกว้างใหญ่เนาะที่อยู่ทางด้านหน้าเนาะแต่จะยังบ่ทันได้แม่นภาคส่วนของเดินพระธาตุหลวงเทื่อเนาะ จุดนี้จะเป็นบริเวณที่เพิ่นใช้จัดงานบุญประเพณีต่างๆเช่นที่สำคัญก็คือจะเป็นงานบุญประเพณี บุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในเดือน 12 นั่นเองเนาะของทุกๆปี และสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่หั้นก็ที่เห็นมีการกำลังก่อสร้างอยู่นั่นก็คือเป็น สภาแห่งชาติลาวเนาะที่เพิ่นกำลังสร้างตึกใหม่ขึ้นมา เพราะว่าตึกเก่าเพิ่นก็ได้ทับม้างแล้วก็สร้างตึกใหม่ขึ้นมาแทนเนาะ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปชมด้านในของเดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในปี 2021 นี้ว่ามีความสวยงามส่ำใดและเนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาก็ครบรอบได้ 1 ปีเลยเนาะว่ามีการระบาดพยาธิของโควิดเฮ็ดให้การท่องเที่ยวมีความเงียบเหงา บ่เป็นหยังเนาะมาชมคลิปของข้อยก็ได้เดี๋ยวข้อยจะพาเที่ยวชมเนาะปกติแล้วเฮามาเที่ยวชมที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์แม่นบ่เฮาก็จะมุ่งหน้าไปที่เดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เลย แต่ว่า คลิปนี้ EP นี้ของข้อยเนาะจะพาทุกคนเที่ยวชม เลาะทางภายนอกของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์กันก่อนเนาะแล้ว จึงย่างเข้าไปทางด้านในของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ ไผที่เคยมาแล้วก็จะมุ่งหน้าไปเที่ยวพระธาตุหลวงเวียงจันทน์อย่างเดียวเลย แต่ว่าเฮายังบ่ได้ชมภายอ้อมรอบนอกเนาะสวนสาธารณะทางนอกนี่ว่ามีอีหยังแหน่ โดยข้อยจะย่างมาทางก้ำ ซ้ายมือก่อนเด้อว่าบริเวณนี้มีอีหยังแหน่เนาะ นี่เนาะ ถ้าว่าเฮาย่างมาทางด้านนี้เฮาก็จะเห็นบ่มันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆต้นโพต้นไทรต่างๆเนาะ จะมีความสวยงามมีร่มเย็น สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ ตัวนี้ตอนนี้หันก็จะคือจะเป็นห้องการบริหารงานเนาะหรือว่าศูนย์พระไตรปิฎกนั่นเอง จะมีเป็นเดินหญ้าประดับประดาด้วยต้นไม้ดอกไม้นั่นก็คือจะเป็นดอกเข็มที่มีความสีแดงเนาะ บรรยากาศก็จะเห็นได้ว่ามีความเงียบเนาะเหงา เพราะว่าเป็นการแบบว่าปีนี้เนาะกับปีกายที่ผ่านมานับแต่เริ่มมีการระบาดของพยาธิโควิดเนาะก็มีการแบบว่ามีการที่ลาวเที่ยวลาวเกิดขึ้นนั่นเอง ในเมื่อเราไปเที่ยวต่างประเทศบ่ได้ก็ต้องลาวเที่ยวลาวนี่แหละเนาะปลอดภัยที่สุด นี่ก็จะเป็นทางส่วนทางด้านหน้าของพระทางหน้าของพระธาตุส่วนทางด้านนี้เองก็จะเป็นรูปปั้นจำลองรูปปั้นของสมเด็จพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชเด้อนี่เนาะอยู่ทางด้านหน้าของพระธาตุถ้าว่าผู้ใดที่จะมาแล้วก็อยากจะมาสักการะบูชาก็สามารถมาบูชาเป็นดอกไม้ขันห้านำเพิ่นอยู่นี่แล้วเราก็ไปบูชากราบไหว้บูชาขอพรนำเพิ่นได้เช่นกันเดี๋ยวข้อยเองจะนำพาทุกคนย่างเข้าไปชมทางด้านในของพระธาตุหลวงเนาะแล้วเราจึงออกมาชมสถานที่ต่างๆอยู่ที่อ้อมแอ้มของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี้ว่ามีจุดใดแน่เนาะข้อยจะรวบรวมเอาทุกจุดเลยข้อยจะนำพาทุกคนไปชมให้ครบทุกบ่อนเลยเด้อเอาหมายความว่าคลิปเดียวจบทุกสถานที่เลยจบทุกบ่อนเลยเด้อจุดนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าทางประตูเข้าเนาะสำหรับโมงที่จะเข้าเที่ยวชมพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี้จะเป็นเวลาตอนเช้านะก็คือ8โมงเช้าจนฮอด17โมงแลงนั่นเองเด้อของทุกๆมื้อเนาะตอนนี้ข้อยก็จะพาทุกคนมาเด้อเมื่อเฮาย่างมาทางด้านหน้าแล้วหากว่าเฮาอยากจะรู้ประวัติของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เพิ่นก็จะมีเป็นป้ายทางด้านหน้าแบบนี้ให้เฮาอ่านได้เนาะมีทั้งเป็นภาษาลาวและก็เป็นภาษาอังกฤษ โอเค ซื้อปี้แน่เจ้า มาคนเดียว เมื่อเราเข้ามาแล้วเนาะ เราก็ต้องได้มาซื้อปี้เข้าชม ราคา 3,000 กีบเนาะ ในที่สุดข้อยก็ได้นำพาทุกคนเนาะเข้ามาฮอดทางด้านในเดินของพระธาตุหลวงไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเราก็จะสังเกตเห็นบ่ว่ามีความเงียบเหงาหลายเนาะ แทบจะแบบว่าบ่มีนักท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้เนาะ ก็ปกติแล้วเดือนนี้แห่งก็เป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวเนาะ ก็จะเห็นนะมีทัวร์นักท่องเที่ยวมาแต่ประเทศเกาหลี ประเทศไทย ประเทศฝรั่ง แล้วก็อีกหลายๆประเทศเนาะ เพิ่นก็จะมาเที่ยวชมพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ นอกจากพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ศรีสะเกษ หอพระแก้ว ประตูไซ แล้วก็ตอนแลงๆก็จะไปเป็นอยู่ที่แถวเดินตลาดกลางคืนอยู่ที่แคมป์ของนั่นเองเนาะ จะเป็นที่ยอดฮิตเลย
งามธาตุหลวงยอดสูงเทียมเมฆสมเป็นเมืองเอกงามทุกสิ่งสุดพันละนา งามหอพระแก้ว แสงวาวแววสวยเด่นงามตา สมดังที่ลือกันมา ว่างามเหนือฟ้าแดนใด พอได้สมจนลืมถิ่นฐาน
ส่วนทางด้านนี้เองก็จะเป็นส่วนทางด้านลานมะเกียนที่เพิ่นได้นำเอาพระพุทธรูปเก่าแก่เนาะที่มาแต่ผู้แลมาจัดวางแสดงไว้ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าแขกคนที่เข้ามาเที่ยวชมพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ให้ได้รับชมได้เบิ่งเนาะส่วนนี้เองแม่นจะเป็นเศียรพระพุทธรูปเนาะที่เฮ็ดด้วยปูนปั้นพระทายเพชรศิลปะล้านช้างเนาะในศตวรรษที่ 17 นั่นเอง พระพุทธรูปแต่ละองค์เนาะที่เพิ่นได้นำมาจัดวางแสดงในบริเวณอ้อมของพระธาตุหลวงนี้จะเห็นว่าทุกๆพระรูปเนาะเพิ่นจะมีป้ายที่เขียนชื่อของแต่ละพระพุทธรูปท่านว่าแม่นชื่ออีหยังและอยู่ในศตวรรษที่เท่าใดนี่เดี๋ยวมาเบิ่งมุมนี้ทุกคนนี่เมื่อทุกท่านได้เข้ามาติดตามและรับชมแล้วก็ฝากให้ทุกคนเนาะช่วยเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อโดยการกดติดตามหรือว่ากดไลค์ให้แหน่เด้อเมื่อย่างมาโซนนี้แนวจะมีเป็นรูปวางจัดวางแสดงอยู่เนาะสวยงามนะทุกคนเป็นรูปวาดน่าจะเป็นรูปวาดที่จะแสดงถึงพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ในแต่ตะกี้เนาะตั้งแต่เริ่มมีการบูรณะมาจนฮอดบูรณะแล้วสำเร็จนี่ก็จะเป็นวาดอีกประเภทหนึ่งเนาะเป็นการตีคีจะมีเฉพาะปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งนั่นเองก็คือช่วงที่ปีบุญประเพณีบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั่นเอง หลังจากที่ข้อยเองเนาะได้ <coughs> หลังจากที่ได้พาทุกคนไปเที่ยวชมทางด้านในของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้ว วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวชมบริเวณทางด้านนอกเนาะ นั่นก็คือจะพาทุกคนเข้าไปชมวัดธาตุหลวงใต้นั่นเอง ที่อยู่ทางด้านหน้าของทุกคนนี่เนาะ เดี๋ยวเราย่างเข้าไปทางด้านในของวัดธาตุหลวงใต้นั่นเอง นี่เนาะ มาทางก้ำนี่ก่อน บรรยากาศทางด้านในของวัดธาตุหลวงนี่ก็มีความรู้สึกร่มเย็น นี่มีรูปปั้นพระพุทธรูปหลาย โอ้ มีฮอตไก่ไหม มีฮอตไก่แจ้น่าจะเป็นไก่ของครูบาเพิ่นเนาะ เลี้ยงเอาไว้ให้มันขัน นี่ เห็นบ่ ทุกคนได้ยินเสียงไก่ขันบ่ อันนี้จะเป็นสิมอันนี้จะเป็นรูปปั้นพระนอน ข่อยก็สงสัยอยู่ว่ารูปปั้นพระนอนนี่มันอยู่บ่อนใดเนาะ ที่ข่อยแนมมาแต่ทางซะนะ ที่แท้ก็อยู่ในอันวัดของพระธาตุหลวงใต้นี่เอง เอาอันนี้จะเป็นหินขวดแกะสลักจำลองพระพุทธพระจำลองหอยอันพระบาทเนาะด้านนี้จะเป็นอาราม เป็นอารามของวัดเพิ่นมีศิลปะและลวดลายที่มีความสวยงามเนาะโดดเด่นเลยฝาผนังเพดานเพิ่นมีการแต้มลวดลายที่มีความสวยงามเนาะโอเคบัดนี้นะค่อยจะพาทุกคนย่างออกไปชมอีกจุดหนึ่งเนาะอีก2จุดเนาะมีอีก2จุดเนาะที่อยู่ในเดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่เป็นบอนที่เราเอาเที่ยวชมอีกจุดหนึ่งเลยเดี๋ยวย่างไปชมพร้อมกันเลยเด้อ
น้ำเย็นกาแฟน้ำเย็น
สถานที่แห่งนี้ก็คือหลายคนจะฮู้และหลายคนจะยังบ่ทันฮู้เทื่อเนาะนี่อยู่บ่อนที่เพิ่นเฮ็ดหัวรอบเอาไว้นี่เองสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือวังปู่ศรีสัตนาคราชนั่นเองเนาะทุกคน ດຽວຈະນຳພາທຸกคนย่างไปชมอีกสถานที่แห่งหนึ่งนั่นก็คือจะเป็นบ้านลาวนั่นเอง บ้านเฮือนลาวบูฮานเนาะ จะเป็นการจำลองบ้านเฮือนลาว โอ้ อันนี้สงสัยจะเป็นแคนที่ใหญ่ที่สุดในลาวเลยแหละเนาะในนี่โซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นจำลองเฮือนบูฮานลาวในสมัยก่อนเนาะ จะเป็นอีกโซนหนึ่ง คือมีคลิปก่อนๆในบุญพระธาตุหลวงวังปีกายนี่ที่ข่อยได้มาถ่ายก็จะเห็นเนาะว่ามีความสวยงามเนาะกลางคืนเพิ่นก็มีการกิจกรรมต่างๆใครอยากไปเบิ่งก็สามารถกลับเบิ่งคืนได้กับคลิปก่อนๆนั้นเนาะเชิญเที่ยวหมู่บ้านเฮือนลาวเป็นการจำลองเฮือนรูปทรงเฮือนลาวเนาะนี่
พร้อมหรือยังกับชีวิตการเดินทาง ไปสู่โลกกว้างเผชิญกับสิ่งท้าทาย ตามความฝันแล้วมุ่งไปสู่จุดหมาย ยังมีหลากหลายเรื่องเล่าให้ค้นหามัน ภูมิลำเนาป่าเขาทงเพียง แม่น้ำลำเลียงตกตาดสูงสัน มีทรัพย์ในดินสินในน้ำเหล่านั้น ปุริยสถานเอาพร้อมกันหักษา มาเฮามาท่องเที่ยวเมืองลาว ลาวเที่ยวลาวเพื่อก้าวสู่นานา ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้พัฒ ฒนาป้องกันเงินตาบ่ให้มันหัวไหล ขึ้นเหนือลงใต้ออกตกภาคกลางตลอดเส้นทางมีรอยยิ้มและน้ำใจ
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นอุโมงค์ดอกไม้เนาะนี่ เฮาย่างเข้ามาก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเลย เดี๋ยวกลับออกไปก่อนเนาะ โอ้นี่ เฮ้ยเป็นศิลปะอีกกันอย่างหนึ่งเนาะสิ่งประดิษฐ์คิดได้แนวไหนเนาะเอาหวดเข้าเนาะเอามาทาสี แล้วก็มาห้อยแบบนี้ กลางคืนมานี่ใต้ดอกไฟใส่คือสิทรงจะงามอยู่แล้วเนาะ ขอขอบใจสำหรับทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปวิดีโอ ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อโดยการกดไลค์เป็นไปได้ก็อย่าลืมกดติดตาม หากว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันแหน่เด้อ โดยติดตามของข้อยเอาไว้เนาะว่าอาจจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับนครหลวงเวียงจันทน์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจะอัปเดตมาให้ทุกคนได้รับชมอยู่กันเรื่อยๆเนาะขอขอบใจหลายๆเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า
ลาวเที่ยวลาวเพื่อก้าวสู่นานา ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้พัฒนา